ลักษณะรูปร่างงามครับพี่น้องครับเป็นสีแดงดำครับ อ่า ซึ่ง สีเนี่ยเป็นสีตรงกับตลาดนะครับ อ่ายินดีต้อนรับ ทุกท่านครับ เข้าสู่ฟาร์ม พ่อไหมครับ อ่ามื้อนี้เช่นเคยครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งงัวงามครับ อ่า เปิดราคาก่อนเลยครับ อ่ามื้อนี้ครับพ่อไหมเปิดราคาไว้ครับ สี่สิบห้าครับ คะแนนสี่สิบห้าครับ ตามที่ผมสังเกตพี่น้องครับ พอซื้อครับ สี่สิบห้า ครับ เป็นเลี้ยงดีนะครับหญ้าบ่ขาดพี่น้อง หัวอาหารเกลือแร่บ่ขาดครับ ลักษณะรูปร่างงามครับพี่น้องครับเป็นสีแดงดำครับ อ่า ซึ่ง สีเนี่ยเป็นสีตรงกับตลาดนะครับ งัวนี่อยู่สารคามครับพี่น้อง ติดต่อได้ครับ บ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอกุดลังสารคามครับ เปิดไปสี่สิบห้า ครับผม เพิ่นยืนยันมาแล้วครับราคาครับ สี่สิบห้าคะแนนครับ ครับ ถ้าพ่อค้า ผู้ใดสนใจครับพ่อค้าแม่ค้าด้วยครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ อ่าส่วนความสูงนะครับ ร้อยสามสิบเซนครับพี่น้อง อ่าส่วนพ่อพันธุ์นี่ บ่แน่ใจครับพี่น้องสุพ่อพันธุ์ครับก็ขายกันตรงไปตรงมาครับ บ่ตัวบ่ต้มครับพี่น้อง ดำแดงส่วนสูงร้อยสามสิบ ตัวผู้นะครับ อ่า สี่สิบห้าคะแนนครับพี่น้อง สนใจกับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ เผื่อถึกใจพ่อค้าแม่ค้าครับ เผื่อถูกใจ อ่า ท่านที่กำลังรับชมนะครับ เพื่อเอาไป สานต่อครับ เอาใหญ่คอครับ คลิปนี้ก็ มาบอกต่อครับเราขานกันสู่ฟังครับพี่น้องสำหรับราคางัว ของของไม้นะครับ เพื่อโดนใจครับ พ่อค้าแม่ค้าผู้ต้องการเลี้ยงงัวต่อครับ ส่วนการเลี้ยงนะครับ ตอนเช้านี่นะครับ อ่าท่านเจ้าของฟาร์มนะครับเพิ่นก็ ปล่อยกินหญ้าครับ นี่ครับ อยู่ข้างๆคอกครับพี่น้องครับ ปลูกหญ้าลีเปียไว้นะครับ อ่า ส่วนสายๆมาครับ บ่ายๆมาเพิ่นก็ เอาใส่คอกไว้นะครับ แล้วก็ให้หญ้านะครับ หมูเป็นว่าสิขังคอกเลี้ยงตลอดพี่น้องนะครับ ให้งัวได้ย่าง อ่า ได้ออกกำลังขานะครับขังคอกหลายกับบ่ดีครับพี่น้อง ครับ รับรองครับงัวทุกตัวอยู่คอกนี้ก็สุขภาพแข็งแรงครับ บ่มีโรคนะครับ คลิปนี้ก็ นำสิ่งงามๆครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ค้างัวนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม พอคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ